คลิปสามนะครับเพื่อนๆสี่ มัดสุดท้ายแล้วครับ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ นี่คือที่แกะมาแล้วนะครับ เหรียญรูนะครับ ห้าสตางค์ครับ เหรียญรูสิบสตางค์ครับ ครับ เหรียญพญาครุฑก็มีนะฮะ นะครับ เหรียญสตางค์ก็มี แล้วก็เหรียญสวยๆก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อเลยครับ กว่าจะแกะครบนะครับ สามพัน กว่าบาท โอเค มาลุยกันต่อนะครับ ดูซิห่อเล็กๆนี่คืออะไร โอเคครับ เหรียญนะครับ กี่สตังค์ เดี๋ยวกระเด็นครับเล็กมากเลย เหรียญสตังค์ครับ เหรียญสิบสตังค์นะครับ เล็กมากๆ ในถุงนี้ก่อนฮะ ต่อไปครับ เพื่อนๆห่อมาดีมากครับ ก็เลยต้องแกะใช้ถึงสามคลิปเลยทีเดียว เหรียญอะไรเอ่ย อ๋อ ครับ เหรียญบาทครับ นี่นะครับ ต่อไปครับ สองห่อสุดท้ายละ เดี๋ยวจะได้ตรวจนับแล้วก็โอนเงินให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ เหรียญกาญจนานะครับ สุดท้ายครับ เหรียญอะไรเอ่ย โอเค น่าจะเป็นเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทครับ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ มีเหรียญห้าด้วยครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็เหลือแต่ตรวจนับแล้วก็โอนเงินครับผม ขอบคุณมากครับ ให้ดูเหรียญห้าก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ มีนะครับ ราคาพิเศษแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แกะหน้าปังทางก็ได้ฮะ ระหว่างว่างๆอยู่ เหรียญช้างนะครับ เอาให้หมดคลิปนะครับ ไม่มีคลิปที่สี่แล้วนะครับ จบที่คลิปสามครับ ขอบคุณครับ